เป็นไงบ้างคะ สวยทุกครั้งที่เจอพี่ฝ้าย
จริงไหม ขอบคุณค่ะ หนูสวยยัง
สวยแล้ว สวยที่สุดแล้วในละแวกเนี้ย
เขายืนอยู่คนเดียว
โอเคนะคะเริ่มแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ฝ้ายวันนี้มาร่วมงานกับ Praew Charity เป็นไง
โอ้ยก็อันดับแรกเลยขอบคุณแพรวด้วยนะคะนิตยสารแพรวที่ให้ฝ้ายได้รับเกียรติมางานนี้ด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เรายังไง Growing Together
โอ้ Growing Together แน่นอนเราจับมือไปด้วยกันแน่ๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเนาะเราคนไทยใช่ไหมคะเราฝ้ายอ่ะภูมิใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าแฟนๆของฝ้ายอ่ะเขาก็บอกว่าถ้ามีงานที่ เป็นเหมือนแบบ ร่วมกับมูลนิธิหรือเราต้องบริจาคอะไรแฟนๆฝ้ายกับฝ้ายก็ยินดีที่จะ ช่วยอย่างเต็มที่เลยนะคะ คนไทยเราไม่ปล่อยมือกันแน่นอน นั่นก็คือ Growing Together และที่สำคัญคือน่าดีใจไปกว่านั้นคือทั้งไทยแฟนทั้ง inter fan ต่อให้เขาไม่ใช่คนไทยเขาก็ยังยินดีที่จะร่วมจับมือไปด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความภูมิใจของฝ้ายมากๆเลย
ขนาดวันนี้แบบสภาพอากาศค่อนข้างแย่แต่ว่าแฟนๆก็ยังมารอ
ใช่ ฝนตกด้วยจริงๆเป็นห่วงแฟนๆมากเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นหวัดบางคนก็ขับรถมาไกลมาก เพื่อที่จะมาเจอแบบ ไม่นานอ่ะ
ไม่กี่นาที
ก็ยังมาก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ใครอยากให้พี่ฝ้ายชวนแฟนๆหน่อยร่วมกับการทำบุญครั้งนี้
ก็เราจะมีกระเป๋านะคะที่ฝ้ายเพ้นเองเลย ก็รายได้ทั้งหมดนะคะ ก็ให้กับสภากาชาดแล้วก็มูลนิธินะคะ ก็ยินดีมากๆเลย ขอบคุณทางนิตยสารแพรวอีกครั้งหนึ่งที่ให้ฝ้ายได้เป็นส่วนร่วมนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ เต็มที่แน่นอน
กระเป๋าของพี่ฝ้ายที่ซ้ายรอบนี้มันเป็นยังไง
เป็นเขาเรียกว่า just love for love ค่ะ ก็คือแบบ แค่รักเพื่อรักเลย เหมือนแบบเราอยากส่งต่อความรักความหวังดีความปรารถนาดีให้กับ ทุกๆคนนะคะ ในกระเป๋าก็จะมีรูปหัวใจน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปร่วมประมูลกันนะคะ ไปกันเยอะๆในช่องทางของแพรวค่ะ
อัปเดตหน่อยค่ะเป็นไงบ้างหลังจากแบบว่าไปมีต่างประเทศมาไปอะไรมา
ตอนนี้ก็ยังภายในปีนี้ค่ะฝ้ายก็ พยายามจะไปแฟนมีตต่างประเทศให้ได้มากที่สุด เพราะว่าฝ้ายก็จะทำโปรเจกต์ก็คือทำซีรีส์นั่นเองค่ะ ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามนะคะ ก็ ล่าสุดก็จะมี Birthday Party ที่จะถึงนะคะ ก็เดือนตุลานี้วันที่ 11 นะคะ แล้วก็มีที่เซี่ยงไฮ้ แล้วก็มี เดี๋ยวจะมีไปมิลานไปสเปนด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบแฟนๆทั่วโลกเตรียมเจอกับพี่ฝ้ายได้เลย
ใช่ค่ะ ก็พยายามจะไปตามคำสัญญา พยายามจะไปให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเจอแฟนๆน้อยลงค่ะอาจจะเจอแฟนๆน้อยลงเพราะเราทำโปรเจกต์ไงเราก็ทำแบบ
อ่า
ก็อยากเต็มที่
อ่า
กับเขานะคะ แล้วก็ร้านทำผมใกล้เปิดแล้วนะคะทุกคนเดือนหน้านี้แน่นอน
อ่า โอ้ย
จริงๆเสร็จสิ้นเดือนนี้แต่ว่าเราพร้อมเปิดก็คือเดือนหน้า
เรียกได้ว่าเปิดรับวันเกิดเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็เป็น
อ่า
timing ที่ดีค่ะ
วันเกิดปีนี้พี่ฝ้ายแบบเตรียมอะไรยังไงไหมแบบเตรียม
อ๋อใน Birthday Party หรอใน Birthday Party ก็จะมี
รอบนี้พี่ฝ้ายจะขนโชว์อะไรมา
อุ้ยรอบนี้พิเศษกว่ารอบอื่นๆนั่นก็คือเรา ทำเป็น live music ค่ะก็คือดนตรีสดนะคะแล้วก็ร้องสดเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะให้ม่วนจอยจริงๆมันเป็นแบบ
อืม
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะตอบสนองความต้องการของตัวเองด้วยแต่ก็มีแฟนๆด้วยเพราะว่าฝ้ายก็เรียกแฟนๆฝ้ายว่า Family ก็คือเป็นเหมือนแบบครอบครัว ในวันนี้ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมันก็เลย อาจจะต้องทำอะไรเพื่อรองรับครอบครัวเราที่จะมาฝ้ายจัดที่วันแบงคอกนะคะ
เออเรียกได้ว่ารอบนี้มันเป็นดนตรีสดมันก็จะต้องซ้อมหนักกว่าเดิมด้วยหรือเปล่าพี่ฝ้าย
ซ้อมหนักมากฝ้ายแบบ ก็พยายามจะทำให้เต็มที่จริงๆฝ้ายม่วนจอยมากกับงานนี้
รอบนี้แฟนๆต้องแต่งตัวธีมไหนยังไงบ้าง
เป็นธีม Gentle Bad Girl ค่ะใครอยากจะแบบ ในวันนั้นฝ้ายเชื่อว่าหลายๆคนเนาะ อาจจะมีความแบบทั้งดีและไม่ดี
เออ
ในตัวเอง สิ่งที่คนอื่นมองว่าไม่ดีบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ bad not too bad ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเป็นธีม gentle bad girl ทุกคนมีด้านดีและด้านที่แบบ คนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่ได้สวยงามเสมอไปก็ได้
แล้วรอบนี้พี่ฝ้ายจะโชว์ step บ้างคะ จะมีโชว์ step ไหม
ไปดูในวันงานนะคะ
เอ้ ย มันจะแบบเราจะมีแขกไหมมี guest รับเชิญอะไรไหม
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะมีประกาศบอกค่ะ
เออตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการบอกเลยมาว่าแบบ guest เราจะมีใครบ้าง หรือว่าแบบให้ แฟนๆแบบพิมพ์ให้แฟนๆเออ
เรามีไทม์ไลน์ในการโปรโมทนะคะตอนนี้เราก็เลยยังบอกไม่ได้แต่ว่าเอ๊ะอาจจะมีหรือไม่มีนะ
เออเรียกว่าเราต้องเริ่มรอลุ้นตั้งแต่ตอนช่วงไหนปลายเดือนนี้หรือว่า
จริงๆเดือนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วค่ะ
เออเอามาพูดถึงโปรเจกต์ซีรีส์หลายคนคิดถึงฝีมือการแสดงมาก ปีหน้า
ก็ปีกว่าแล้วนะปีกว่าแล้ว
ใช่ปีหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ปีหน้า
อ่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการประมาณไหนคะ
จริงๆตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ยังแบบ
ถ้า 100%ที่ฝ้ายให้มันอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เอาเป็นว่า ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะแต่ว่ามันค่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆเดี๋ยวแฟนๆจะได้เห็
อืม อืม
นนะคะ
ตื่นเต้นมากไหมดูแบบพี่ฝ้ายตื่นเต้นมากเลยกับโปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นมากเพราะฝ้ายแบบ ทำเองหมดเลยอะ
อืม แล้วพอแบบมันลงไปในทุกขั้นตอนแล้วมันแบบ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบยากที่สุดในตอนนี้ที่เราลงไปใน process
โหยากที่สุดก็คงจะเป็นการตั้งแต่มันยากตั้งแต่เริ่มเลยนะมันยากตั้งแต่เริ่มยากตั้งแต่พล็อตเรื่อง ยากตั้งแต่ตัวนักแสดงทุกอย่างมันยากไปหมดแต่ว่า ฝ้ายมีคนรอบข้างดีอ่ะมีพี่ๆมืออาชีพไม่ว่าจะเป็น production ผู้กำกับหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนแบบคอย support มากๆนี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ ฝ้ายยังพูดเสมอว่าฝ้ายโชคดีอ่ะที่มีคนรอบข้างบุคลากรรอบข้างฝ้ายแบบมีคุณภาพทั้งนั้นน่ะฝ้ายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาแรงกันไปได้เยอะแล้วก็อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเราได้เรียนรู้พร้อมๆกันอะไร
แปลว่าโปรเจกต์นี้มันอาจจะมีแบบได้เห็นเซอร์ไพรส์ในงาน วันเกิด
โอ้ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวก็ไปรู้กันเองแหละ
โอ้ยฝ้ายไม่ spoil เลย
เดี๋ยวก็รู้กันเองแหละ
เออ
บอกตอนนี้มันก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ
ก็ spoil นิดนึงจะได้
มันจะ spoil ได้ยังมัน spoil
นิดเดียว คนสวยต้องไม่ใจร้ายสิคะ
ก็เราจริงๆเราไฟ spoil มาตลอดเลยนะ
อ่า
แต่วันเกิดจะมีไหมหรอ วันเกิดไม่รู้ว่าไปลุ้นกันเอาเองตอนนี้ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจค่ะ
อยู่ในช่วงตัดสินใจ
ใช่ใช่
แต่ว่าอาจก็มีอาจจะเปอร์เซ็นต์ได้แบบโอ้โห ได้เห็น
ก็อยู่ในช่วงตัดสินใจอ่ะ
เอออันนี้ขอร้องแทนแฟนๆไง
ขอร้องแทนแฟนแต่ตอนนี้ไฟก็ยังคิดอยู่ว่า อันไหนที่พอจะเอาออกมาให้ได้บ้างเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงขั้นตอนการตัดสินใจจริงๆ
มีความเครียด
เหมือนอยู่ในทางแยกอ่ะ
มีความเครียดไหมกับการ
เครียดไหมหรอไม่เครียดนะแต่ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายสนุก กับงานที่ฝ้ายกำลังทำ
พอเราแบบเหมือนมันบทบาทใหม่ครั้งใหม่อะไรเงี้ยแม้มันจะเป็นงานที่เราคุ้นเคย มันเรามีความกดดันตัวเองไหมคะ
กดดันไหมหรอ ฝ้ายไม่ได้กดดันในเรื่องของการแสดงแต่ว่า ฝ้าย แล้วฝ้ายก็ไม่ได้ห่วงเรื่องคุณภาพด้วยเพราะฝ้ายมันค่อนข้างมั่นใจ ใน บุคคลหรือบุคลากรที่ฝ้ายเลือกมาแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายหนักใจก็คือ ฝ้ายจะทำออกมาให้แฟนๆได้ดูตอนไหนนั่นเอง timing timeline
เรามีไทม์ไลน์บอกแฟนๆกลางปีต้น
ตอนนี้ยังไม่ได้มีไทม์ไลน์ให้เห็นแต่คาดว่าจะเป็นปีหน้าแหละค่ะคาดว่านะ
กลางปีได้ไหม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
กลางปี
ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นกลางปีหรือช่วงไหนเพราะว่า เอาจริงๆมันยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
แต่มันเป็นโปรเจกต์ที่แฟนๆมันอยู่ในช่วงไหนจะ birthday ไหนจะ fan meet ไหนจะไฟจะไปมิลานไหนจะร้านอีกจริงๆมันก็
ในจะล้าน
มันอยู่ในช่วงอย่างที่ฝ้ายบอกมันอยู่ในช่วงตัดสินใจในช่วงแรกเริ่มแต่ว่ามันปีหน้ามันคงจะมีให้แฟนๆได้เห็นกันแน่นอนแต่ว่าช่วงไหนเดี๋ยวให้แฟนๆรอติดตาม
ร้านนี้แล้วขอถามเรื่องร้านเลยค่ะเป็นว่าน่าจะปักวันได้หรือยังคะว่าวันไหนที่จะเป็น grand opening
ก็น่าจะหลังจากฝ้ายกลับมาจากสเปนล่ะ
แล้วรอบนี้กลับมาจับกรรไกรควงกรรไกรอีกรอบนึง
เฮ้ยแต่จับกรรไกรรอบนี้ฝ้ายจับกรรไกรแบบจำนวนจำกัดมากเลยนะด้วยความที่ฝ้ายทำหลายอย่างใช่ไหม
เออเรื่องตารางงานเนอะ
แต่แฟนๆ ใช่แต่แฟนๆคนไหนที่อยาก support ก็สามารถไป support ที่ร้านได้ถ้าไม่ใช่ฝ้ายเป็นคนตัดผมก็จะมีน้องๆคนอื่นที่อยู่เหมือนกันนะคะช่างคนอื่น
อืม เออ
ก็ถือว่าเป็นการ support ได้เหมือนกัน
เออเรียกได้ว่าก็คือแบบ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือแฟนๆเตรียมติดตามได้เลย
เพราะมันจะมีอีกเยอะเลยให้แฟนๆได้ติดตาม
เออมีอะไรอยาก spoil ไหมพี่ฝ้าย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีอยาก
หมดละ
spoil อะไรแล้ว
เอ้ย อ่ะโอเคกันขอบคุณพี่ฝ้ายมาก
พี่เขาเก่งนะคะเขาทำให้ฝ้ายหลุดได้หลายอย่างมากเลย
ก็เดี๋ยวรอไปวันเกิดพี่ฝ้ายอีกรอบนึงไง
ได้ก็เชิญด้วยนะคะวันเกิดวันที่11
ค่ะโอเค
เชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวค่อยจะเชิญสื่ออีกรอบหนึ่งนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ อ่ะ insert ค่ะ ฝากร้าน
ค่ะก็
ฝาก เดี๋ยวไปแปะท้าย
ค่ะ ก็ฝากแบรนด์ Million Max ด้วยนะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของฝ้ายเองค่ะ
ช่องทางการสั่งซื้อที่ไหนคะ
IG ค่ะ IG ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะผ่านทาง IG แล้วก็ LINE แอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ